เห็นแม่แต่งตัวสวยแล้วรู้สึกว่าแม่แบบ
พอโย
เอาบ่มีผู้ใดบ่
จ้าพอโย
บ่มีผู้ใดบอกนำ
บอลองเป็นมันสิบ่ได้มันต้อง
หามึงเอ้ย หามึงเอ้ย
อ๋อเป็นรายละเอียด
บ่มีผู้ใดเสีย
รายละเอียด
เออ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 
พ่อมาพี่มาเขาก่อนน้ำข่อยดู
ในคะแนนที่หักในคะแนนที่เติมในคะแนน
ทุกคนวันนี้ตามลูกๆไปเด้อสี่ร้อยกว่าคน
อ่าอ่า เขาบอกเขาต้องไปเขาฟังกันเรียนสามคน
ได้เห็นเขาแน่ให้เขาตื่นก่อน อยากเห็นหน้านายพราน
บอมันภาษาใจ
อ๋อโอเค
สิไปหนาเขาเขานอนอยู่ในห้องแม่สิไปจอหนาเขาเขากระติด
สวดสวดตั้งแต่สีโล่งไว้พี่มอสกลับก่อนพอดีแล้วก็ได้ฟังรีวิว
เฟิร์ส เป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงผู้ชายขอแต่งงาน
เอ่อรู้สึกว่าเอ่อ
เออ
เออรู้สึกว่าซื้อมาให้อย่างมันแพง
โอ้ย
เอายังบ่มีไผเสียอีกเถอะ
ว่าเป็นดอกซ้ำนิดนึงคุณค่าทางจิตใจ
จริงนี่พ่อตุ้มอ่ะต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าแบบพูดเสียงดังไม่ได้เกรงใจลูกเขยเขานอนอยู่
พี่เขาที่แจ้งกระตรง
ไม่จะเบาดังได้แต่ว่า
กระลากับพี่พี่หนูน่ะบอกพี่บิ๊กก่อน
คอยบ่เกรงใจแล้วคอยเบารถแล้ว
อ่างามแล้ว
พี่
ไปมืออื่นนั่นน่ะ
บัดนี้เข้า เตรียมตาเล็กน้อย
ไม่ด้วยหาได้กินดองกินดอง
พี่บิ๊ก
กินดองเคยน้อยไอ้
ได้แท้
ถ้ามัน
เคยใหญ่เคยกลาง
วงใหญ่ขนาดนี้แต่งพี่บิ๊กต้องซื้อสองกะลัดให้พี่หนูนะสิวางสิล่ะ
ได้แท้
พี่เห็นปะวงสองหมื่นก็มีแต่ไม่เอา
ไม่ไพ่กว่ากับสามแล้ว
อืม
ในใหญ่
จะไปหากันเอาคาสินสอด
ใช่เห็นอยู่
ได้ยินบ่
นี่แหละกำลังพอดี
เฟิร์ด
นะ
มันเป็นหน้าที่สุดท้ายของเฮาเลยไปหากันเอาทอ
เนาะพี่เพราะถ้าเล็กกว่านี้มันก็
ลูกเอ้ยเขาให้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
อืมมันจะไม่
นกยังไม่ได้ยินเสียงพี่ตุ้มพูดอะไรเลยมีแต่เสียงพี่อุ้มมันบ่กล้าเว้าลูกเขยอยู่นี่มันจะอายเขา
บ่แห้งบ่ได้แล้ว
ซ้ำกันอยู่เรื่องของ
ย่านลูกเขยจ๋าไอ้พ่อเท่านี่ไหม
เขาสิหนีจากลูกสาว
พีพีไม่แต่งหน้าแล้วแต่งเขานอนอยู่ค่ะวันนี้เขาไม่ได้มีงานต่อก็จะไปด้วยกันนั่นแหละ
เขาสิหนีจาก
เขาเจ้าได้เห็นโมเมนต์แท้ เฒ่าผู้เฒ่ามันนี่บ่เสียวันเขาอยู่นี่เขาจะได้เห็นโมเมนต์
เขาตุ้มสิท้ายช็อตเขาแลกลิ้น
ว้าย เกียเขาจะไปด้วยกันอยู่นี่เขาไม่มีงานต่อนะคะทีมเขานั่นน่ะเขาก็จะไปด้วยกันนี่แหละเฮไปยังบ่เสียอยู่เกีย <laughs> หาวัน นึกว่าเขาทะเลาะกันเหรอเมื่อคืนไม่ทะเลาะเขาเป็นโมเมนต์เล็กๆน่ารักเฉยๆแม่ๆอย่าไปซีเรียส
เป็นเป็น
แต่ผัวข่อยเฮ็ดหนักกว่านั้นข่อยก็ยังให้อภัยเนาะมันหาได้ยากได้ผู้ชายในช่วงนี้ พวกข่อยว่าเพชรค่อยกลับทางใช่ไหมเนี่ย
บ่
แมนเห็นป่ะ แมน
เออกับพี่มากเหมือนกัน
บ่
ไม่เป็นอย่างนั้นกับไปดู ก็เป็นกัน
เดี๋ยวเขาก็ตื่นเดี๋ยวเขาก็ตื่นเดี๋ยวเขาก็ตื่นค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนี่แม่แม่นี่แม่เขานั่งอยู่นี่คือบ่อยากเบิ่งเฮาเถอะ
เลิก ค่าเบียร์อีก
จุดใดเนาะ
ไปนั่นบ่มือมือไปจับ
เนียน
แม่เบาๆคนอ้าวฉันผิดแล้วบัดนี้เบาๆเขานอนอยู่พะนะ
โน
บัดนั้นอะไรใหญ่ข่อยไล่ ยุกีของมันบ่กล้าไล่มันยันตะการปิวก่อนให้เขาไปลงไอ้นั่นก่อน ฉันไล่พอดีละ วันนี้แม่สวยๆค่ะพี่แซมบุย
เบิ่งมันครบรอบ มีติจัดปะเนาะ มันพูดตามเมื่อวาน ฟังแล้ว กินเขาไม่รถติด
สวัสดีค่ะ
ไม่หวานลงละ
อืม เจ้ากับบริหารไว้เขา
อืม
เบาๆหนูได้ยินเสียงแม่เพราะหนูรักแม่หัวใจคุยกันค่ะแม่เอาสิไป รอกดคอลลาเจนเลิศเข้ามานะคะทุกคนบ้านพียูวันนี้เข้าไปแสดงศักดา ว่าพวกเราคือใคร <laughs> ที่บ้านแจ่มใสกันนะคะ เข้าไปแสดงศักดาแสนยานุภาพว่าพวกเราคือใครจากพวกเขาคือผู้ใดล่ะสัว <laughs> เอา สากผมหัวพี่น้องน้องมอดหัวล้อข่อย รอกดจ้าขอบคุณค่ะเตรียมเลยห้าสี่สามสองหนึ่งเขาขึ้นไลฟ์ปุ๊บเราจะต้องแบบไปแสดงแสนยานุภาพบ้านเรา ให้ลูกเราได้มีงานคู่บ่อยๆนะคะอ่านี่ง่ายๆเลย
ไปได้เจ็ดชั่วโมง
เขาอยู่นี่เลยอย่าพากันสงสัยหลายเขาก็นอนอยู่
ช่วงเช้าก็จะมีงานที่ งานคู่
งานขี้นี่พระเยตุ้มขี้ทุกวันค่ะ
โอ้ย
แม่ไลฟ์กี่โมงคะไลฟ์สองทุ่มนะคะสองทุ่มเด้อเสร็จแล้วคุณยูขึ้นหกทุ่มนะแสงจันทร์พระรามสองตามไปนะคะ
เขียนเอา
คุณแฟนเขาไม่มีงานค่ะวันนี้ไปด้วยกันค่ะจบ
ภาษาลาว
ไปเจอกันแน่
ไม่งั้นรุ่นโหลก่อก่อน
ก็ถอด ถอดออก
ง่ายวะคอยบอกตรงๆเลยวันนี้วันนี้เดี๋ยววันนี้ เฟิร์สวันนี้ให้พี่พีขึ้น เวทีเป็น staff แทน
อ่าได้
<laughs> เฟิร์สลงมาถ่ายไลฟ์สด โอเคไหม
อืมเดี๋ยวให้เปิดเตือนมันจะ
ไปควบคุมพฤติกรรมเหรอ
เห็นบ่แม่น้ำ
เปิดเตือน
เออให้พี่พีควบคุมพฤติกรรมข้างบน
เราต้องเฮ็ดสระแล้วต้อง
อืม
จั่งสิเอาน้ำได้บ่ได้ละ
เจ็ด
อืม
เจ
จัดการ
กูอยากไปใกล้บ้านพี่ด้วยปามาลูกไปทั้งคู่นะ
บอกบอกจริงเจก่อนตอนกลางคืนช่วงมารับสิ่งตรงแจ้งเลิศ
เราจะ เราจะ
เออต้องตีมอย่างเฮ็ด
เออ
happy birthday นักร้องชาย
อย่าง ตีมหมอลำสิ่งมานี่
เราจะ happy birthday พี่
ว้าย
อย่าง
ปอ
ผมจะว่ามีมีเติร์ดบอก
บ่มีตีมแล้วมาแต่งเต็มไผ่เต็มมันได้เลยมาเจอกัน
เอ่อรวม
มาม่าได้พ่อลูกแท้พี่แต้ม
เลิศ
มาสิเมียน โอกาสได้แต่งบ่
แค่ได้ยินก็จิกหมอนจิกแน่นอน
พี่น่ะสิมีโอกาสได้แต่งบ่พอเราเฮ็ดแต่หนูดี
ขออนุญาตอัน
พี่สิบายหน้าภายในก็ไป
ขออนุญาตนะคะเมื่อนี้ ทีมงานเขาจะไลฟ์ขึ้น
แม่กันหลายน้องๆอีก
<laughs> บอกโอ้จะนอนอยู่ในรถนะ
ยาก เหมาร่วมหมด
หกหมื่น
หมอลำสาวยาขี่ดื้อเด้อมีคนไปคุ้มมือแรงมาท่าน
อ่ะ
มีทาง
โอ้ยบ่เคยดูจักเทียดอก
จ้า มือแรงงานมันเกิดนักร้องชายด้วยมาท่าน
คนหูดีกว่า
เขาก็จะ birthday กันอยู่ค่ะก็พอดีพี่พีไปด้วยก็พี่พีไปพากันไป birthday กันเอา
มีเจ้าหลายอย่าล็อกตัวเข้าไปให้เขาต้องไปใส่
อ่าบ่
ใจเออ
ก็แล้วแต่ท่าน
ตามความสมัครใจกัน
พอที่ฟ้าไปอาบน้ำสวดมนต์ก่อนสิพระท่านมูบ่นะ สิสวดมนต์เลยสิได้จิ้มน้ำมูบอแม่บุญกวาง
ห่วย
กลับไปอยู่ดอนแล้วตัว
วันพระเลยจีนะ
บอแล้วสวด
จะม่วนหรอปลาม่วนสตาร์บอกว่ะแม่
อ๋อผู้สาวมันบอกว่าให้ถามก่อนว่าพี่เขาจะไปไหนต่อไหม
เรียกว่าตัวไหนก่อน
ตอนแรกแม่เท่าว่าจะพาไปกินข้าวแล้วอ๋อฝ่าวแล้วไม่ไปแล้ว
เอาเรียกว่าอย่างสามเก้าสี่เด้อ
ห้าศูนย์
เลขบนเด้อ
อยากไปจัง
หาสองหาศูนย์
ห้าสองกับห้าศูนย์เด้อลูก
เออ
ป้าดพ่อสัวเกิดกี่
อ๋อ
สองห้าห้าศูนย์ ผู้ใดฝันเกี่ยวยุกี่
แฟนฝันเมื่อคืน
ฝันว่างได
ฝันเห็นเป็นแบบเป็นตัวการ์ตูน
ฮะ
ฝันเห็นกี่
มันบ่ได้ฝันดอก
มันนอน เมื่อคืนไหนมันนอนเมื่อเช้านี่มันเป็นบ่
เออกับเจ้า
มันบ่ได้ฝันดอกกันนะ
เป็นยัง
มันก็เห็นอีหลี มันเห็นกี่เลยเห็น
เห็นกี่เห็นกี่
อ๋อ
ฝันเห็น
ฝัน
จบจบ
ฝันเห็นว่า
โอ้ยกันสิสอบไป
เออรู้สึกว่าเออ ฮ่าฮ่าสันสันเนี่ยรอจิ้ม นกยนจิ้มให้จ้าขอบคุณค่ะแม่ลิศขอบคุณค่ะ แม่อุ้มมาสัน แม่อย่างคือเอิญแต่หนูแต่พี่เตี่ยมพี่เตี่ยมยันลืมซื้อหนูบ่ ทุกคนวันที่ขึ้นบ้านใหม่เรามีช่างแต่งหน้าเยอะ ไปจิ้มเอานะจะแต่งกับช่างคนไหน อย่าให้ช่างได้เมาก่อนแม่อย่าสอความฝันเขาว่าสันอ้าว
แต่งเสร็จอนุญาตให้แต่ง
เขาแต่งสี
เห็นว่าล่ะมันก็ออกอีหลีฝันแล้วก็บ่ตื่นมาเว้าสู่กันฟังฝันแล้วก็พากันนอนต่อเฮ็ดหยังล่ะ
กันเลย
เพื่อนไปจังหวัดนั่นบ่
คนที่แถวๆนั้น
คันเว้าเนี่ยข่อยก็ถือแล้วแม่อุ้มชาร์จแบตให้เต็มเด้อ บ่
ให้บ้านเดียวกันพี่มอดยังวะ
ก็คือ
มันชาร์จในรถได้
พูดจริงก็พูดนี่อืม
พี่พี่ว่าต้องพี่ว่าต้องห่วงว่าพี่จะได้กินผู้เดียวจังได้พี่วีกันต้องได้กินเพราะว่าคันคันคันหนูยังอยู่อยู่
เราจะดูรายชื่ออยู่ว่ามีใครบ้างเรามีช่างไปหลายคนเอาพี่ซาร่าพี่มอสไปด้วย
พันอยู่ เป็นตัวผู้ใดไปงานรถดีต้องได้กิน
ก็จะมี
เดี๋ยวพี่ว่าเคล็ดลับ
กลุ่มพี่ชาร์ต พี่เฟิร์ส ก็จะแต่งกันหลายคนไงมันยังไม่รู้จะแต่งกลุ่มไหนบ้าง ใครจะไปนะคะตอนเช้า
พี่ต้องสภาพพี่พูดเอาให้พี่
ตรีม ชุดไทยเพราะว่าลูกสาวอยากได้อะไรที่มันเป็นไทยๆสวยๆ
พอน่าจะไม่นอนง่ายหรอกมั้งน่าจะคอแข็งอยู่
ว้าว
เอ๊ะคุ้นๆเหมือน
ว้าว
หรือว่าจะขึ้นบ้านใหม่แล้วก็โหยโหด้วยเลย
บาย โหไผ่นอ
เอาขึ้นบ้านใหม่กับแต่งงานพ่อตุ่มกับแม่อุ้มนะ
แต่งอีกหรอปะ
หนีอย่าเคลียร์คอยดูหนี
โอ้นะ
อย่ามาเคลียร์ตับตับ แม่ต้องการ power bank บ่จ้าย่านแม่แบตเบิด
แต่งเอง
อืม
ฮะ
อืม
เออยอมรับแน่
พี่เฟิร์สน่ะ พี่เฟิร์สน่ะจะแต่งงานอยู่
ยอมรับแน่
แต่ว่าใจเย็นๆนะคะว่า
โอ้ย
จะเป็นเดือนไหน
บอกดีกว่า
ตอนนี้แม่เขาก็กลัวท้องก่อนแต่ง
โอ้ยมีไฟเพิ่มเด้
เดี๋ยวตอนนี้แม่พี่เฟิร์สกลัวท้องก่อนแต่งก็จะรีบหาเลิกหายามแล้ว เป็นอันตรายมาก เดี๋ยวไทยบ้านสิซาสิลือไทยบ้านเขาสายสิซาสิลือ
ซาแล้วดี
ซาวางไหนอีเฟิร์นเอาผัววางสิติ
ตายแล้ว
มันคิดว่าซาแล้ว
ตาแล้วมันกรุงเทพบ่ได้อันบ่ทันอืม
มาอยู่กรุงเทพบ่ได้
สัวอีน้องก็เปิดตัวแฟนอีพีกับมัน
อีพีกับมันบ่
ป้าแต่แม่นมันหมานได้เฮียนนี่ว่าซั่นเขาซาน่ะ
เลิศ
สูมาอยู่เฮียนนี่ดอกแม่นบ่มอด
เขาจะว่าอัน
ฮะ
อีพี่กับอันนี้นางเอกนี่มันเนาะ
เอออีพี่กับมันอีน้องก็เปิดตัว
เออเออเออ
ในโซเชียลสนั่นหวั่นไหวแบบ เลิศ
เออเออ เออ
อันนี้ก็บอกคือคือดอก
เออ
<laughs> หมานแต่แม่สัตว์สองเท้าที่แม่แมนเพิ่นบอกว่าหมานสัตว์สองเท้าสันพ่อใหญ่ตุ่มขึ้นว่าเจ้าของสิได้เลี้ยงหยังน้อ
บัน บันเนียน
หยังน้อสองเท้านี่เนาะ
พี่กับนีเตี้ยเออ
พากันเอาผัวเบิดสัว
เออ
ไปอยู่หั่น
ถ้ากันนี่ผัวเบิด
ผู้ใดอยากได้ผัวไปอยู่น้ำยูกีเด้อว่าติ
อีอันบักบักยังก่อนอันที่เต้นเนี่ยเป็นแดน
เออ
เออ
เซอร์
เออเออเออ
<laughs>
เออแม่อยู่กับ
ป้า
ลอยโย
ป้า
ยูมิยูมิมา
ป้าพี่มอดเมีย
อืม
มาป่ะ
เออเออ
อืม
อืม
สมกันอยู่ดีเนาะ
เอาผัวได้เนาะสัวว่าติ
วันนี้เนาะ
ป้า
อีเฟิร์สน่ะพาน้องเป็นสัวว่าติ
มาเดียว
เฟิร์สอีเฟิร์สน่ะพาน้องเอาผัวว่าติ
ถูก
พี่
ว้ายแรง
ต่างวงเหรอบอก
เขาเว้าเมาม้อยอยู่ไทยบ้านค่ะพี่น้อง
ดีบ่ดีบ่ถูก
เขาเว้าเมาม้อยอยู่ทางบ้าน
เปิดภาพเป็นก่อน
เออเออ
<laughs> อีเฟิร์สพาน้องเอาผัวไปเลย
พี่เปิดผ้าน้องเป็นเจ้
เออก็ขอยีเปิดเลยเด้
พี่พีนอนอยู่ในห้องค่ะห้องยูกินั่นแหละมาส่วนห้องแล้วขั้นขั้นภาษาคนอีสานบ้านเฮาสมัยโบราณนี่เขาเอื้นว่ามาสู้บ่ ต้องแม่ต้องมาขอเลยเด้นั่น
นี่เมียหาว่าลูกอีก
พ่อใหญ่ตุ้มเนี่ยมาหมั่นข่อยมาสู้ห้องข่อย พ่อข่อยให้อันหน้าข่อยมานอนเป็นมัว มานอนขวางไว้ไหนนะ
ไปเที่ยงใส่แต่ว่าท่านมีเงิน
โอ้ย กูสร้างวะ หาแนวกินดอกเป็นบ่สวงสัตว์
ว่าโดยระบบก็เลย
ฮะ
มองนี้คือฮ้อนแต่สูพี่
ว่าเรื่องภาพยนตร์
คือฮ้อนฮ่าฮ่าไม่อย่างนกยลดา
เต็มสิบไห่เจ็ด
อืม
นกยลดาเธอหัวอย่างฮ่าฮ่าเนี่ย
เออดี
เธอหัวลอยเฟิร์ดเตี่ย
เต็มสิบไห่เจ็ด
เอาแม่นกคือหัวลอยน้องเฟิร์ด
มันโชว์ผู้เดียวโพด
แม่นบ่
อืม ในเรื่องนะ
ผู้ใดล่ะ
ล้อมอุ้งเหรอ
อืม
ชั่วไรคือ
อ๋อ
อ๋อ
อีพ่อนอนอีพ่อก็นอนเมียบเลดเป็ด
จนกลายเป็นว่านางเอก
ทาอย่างก็
เป็นตัวประกอบหมด
ผู้ใดเป็นร่างเอกอยู่
ทากบ ทากบเถ่าแล้ว
พี่ลิคุดลาวู
ว้าวสวยเวอร์
อ่า พี่เลวบู
อ๋อ
อย่าปั่นหนูหัว
เป็นนางเล
ลุงเหรอ
พ่อใหญ่ตุ้มสั่น
พอลาวู
เอานกยลดาเธอคือบอกว่าเข้ากับฉันมื้อนี้
พี่เลบูเป็นคน มักคุดไหลดุยบา
อืม
อย่าปั่นว่าสั่นค่ะว่า
แบบนั่นแบบนี้มันสินะแหมบาลี่มู่เออ
คือมันเกิดอาอาดีมูเออเออเออ
กีเรียกแม่แม่หน่อยลูกแม่แม่วันนี้ไปทำอะไรคะไปประกาศศักดา
วันนี้ไป วันนี้ไปไปไลฟ์ไปเจอกันที่แบรนด์แจ่มใสนะคะ ประมาณสองทุ่มค่ะที่ช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันมีปัญหา
ฟ้าดาราสาวสั่น ประกาศศักดาเด้อแม่แม่
ซ้ำนี่ล่ะแม่ลงไลฟ์ก่อนพวกกีสิเว้ากัน
โอ้ยบอกเรื่องหยัง สิบอกกับเบ้าไปทางนี้แล้วสันนะเบ้าเลย
แล้วมัน
บ่จิ้มบ่ได้ล่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คนนี้คือตัวดัง โชว์ใคร
ก็
อ่ะ
หล่อ
ไลน์แมนมาเลยเหรอ
เกินไปครับ
อ่า
เอ็นดูแม่เขามีความลับสุ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามานั่งในนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะพูดอะไรกันก็ไม่รู้มีความลับ
คุณมาทานนี่แล้วมา
สามคนเขานั่นแหละพี่น้องเขานั่นน่ะ
คนมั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 นไกลจนค่ายออกแล้ว
อ๋อ
อ่า
เขาพูดเรื่องเขาไปดูหนัง ให้เขาพูดกัน
ลา
อีน้องก็อยากรู้อยากรู้
ภาคเป็นแค่ ออกไปล่ำ อืม เออละกาทุกคนกันนั่ง นั่งเขาพิธี
เดี๋ยวได้ปลุกค่ะเพราะพี่ๆนอนอยู่
เออ
เป็นเสียงล
อืมเป็นเสียงองค์องล่ำ แล้ว แล้วเบลนิพาดาจังลุกขึ้นฟอน
ำก่อนคือ
กูว่าแล้วว่าพญายตุ่มใส่ใส่ผิดทาง
อันนี้ก่อนแบบนี้ก่อนแบบ
ฟอนแบบทรง
ก่อน อ่าอ่าอ่า
ฟอนของ
ศูนย์เด้อว่าผัวนี่แม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แม่ถึงอะไรเขาจะเมาม้อยกันพี่น้อง เขาเมาม้อยกันกับปล่อยเขาเมาม้อยไปซะนะ เขาเปลี่ยนทางใส่ใส่กันพญายตุ่มแม่สุน ใส่ไปถึงทาง เดี๋ยวล่อเขาแต่งเสร็จแล้วเขาจะปลุกบีเขาแต่แรก พ่อกับแม่มาที่พาไปกินเขาต่อแต่ว่าเขาว่าห้าบีเขาอยากมีหม่องไป เขาแฟร์ต่อกันอย่าแฟร์แล้วก็อย่ามางอนแล้วกัน เพราะว่าทีมนั้นเขาไม่ได้มีงานเขาซ้อมวงไหม ซ้อมดนตรีนะ มื่อนี้เพิ่นพักบ่โอ้ไก่เพิ่นพักเนี่ยสูมือละสามสี่งาน เขาเจ้าก็ได้พัก ขอพักมือหนึ่งบ่ให้จังไหน
เออกะลีสุรันคุณนาราเออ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 
อืม
อ่าแม่คือแบบ
แม่อย่าลงไรได้เดี๋ยวตะกร้าบ่แตกได้บ่ลงดอก บ่ลงบ่ลงให้เขาบอกกันก่อนเขาสิ บ่เลี้ยงอีหยังกันบุนะเขาไปหยังมาบุเขามีความลับกันพี่กับน้องเขาบ่ค่อยได้พ้อกัน เขาไม่ค่อยได้เจอกันไง สู่ ฉันก็ได้งม ฉันก็ได้งมแบบ คุณแม่พี่พิมพ์ไม่ได้มาแม่เขา คุณอ่าแม่พิมพ์เราติดอันนั้นคนเรามีผู้ป่วยอยู่บ้าน เราเลยติด ต้องดูแลผู้ป่วย
แกเป็นใครแกเป็นใคร
สู่
ในเรื่องอะ
คนใส่เห็นใส่บะถือทางเนี่ยปัญหา ยูกิทำไมไม่ปลุกพี่ไม่รู้มันจะค่ำก่อนนะเนี่ย เป็นผ่านกลับมาจากโมงก่อน บ่ายโมงสามโมงสี่โมงมาหอดมันก็กระโดดขึ้นเตียงบุ่มบั่มรถนอนต่ออีก พี่พี่นอนต่อยูกิก็แต่งหน้าต่อนะ มาตั้งแต่ผุนเหลือมาตั้งแต่บ้านเขา สู่ใส่ประถึกทาง ลอยคุณผัวมาใส่ให้การมีสอย บันนี้อยากได้แหวนนะวันนี้พี่พีนอนที่ไหนคะ กสิบนอนบ้านเขาเป็นไงบ้าน อยู่ ในอินเทอร์เน็ตตี้ไหม อยู่ค่ายอะค่ะ เขาก็นอนอยู่ค่ายนะปกติ เขามารับกันไปกินข้าว เฉยๆ แต่ตอนนี้นอนอยู่ในห้องยูกิแล้วเนี่ยเอาจริงๆเรื่องจริง มาถึงวังบ่ายสาม บ่ายสี่โมงแรง บ่ายสามสี่สิบอ่ะ มามันก็ นอนรถ ยูมีไปควกประตูเขาทวนๆอยู่ ห้องนอนก็แอร์ไม่ค่อยเย็นเนี่ยจะได้ปรับใหม่อยู่ คอนโดแม่อุ้มอ่ะมันมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ ที่พักห่างไกลกันไหมระหว่างไหนพี่ๆกับยูกิเหรอ ถึงยี่สิบโลป่ะวะ จากเทอร์นิตี้มากตรงนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง พ่อ พ่อมาใส่ให้ไหมนะเด้อเพราะว่าจะใส่ไปถึงทาง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พระยีตุ่มตาว่า เงื่อนสู นี่เจ้าอย่าเปลี่ยนแนวเจ้าใส่ข้างหลังตรงนี้อ่ะ นี่เจ้าใส่ไปถึงทางของกว่าแล้ว เม็ดเพชรข่อยก็เข้าไปทางในวะ เป็นไฟที่ไม่
โดนไว้ครับ
ไป
ป่าวะ
บอกฟ้า
อืม
เป็นอย่างไรวุ่นวายอย่าง
ไม่เชื่อ
เอากลับมันเข้ามาหาข่อย หวานค่ะอุ้ยบ่หวานดอกใส่สอยกันซื่อ
ใช่อ่อน
มาลง
มันว่าในเฮดเป็นบาน
แต่หกโมงแล้วได้กี่ไอ้ปลูกเขาเด้อ โมเมนต์คักแม่ผู้บ่าวใส่สร้อยให้บุ้ย นี่โมเมนต์นี่กระจกนมบัดนี้ มันหาเลย <laughs> อย่าถือยาซ่าค่ะผู้เฒ่า อันนี้ ข้าวชักอะไรขนมไม่กิน เดี๋ยวให้เขาว่ากันแล้วกันเขาต้องออกกันไหมอุ้มบ่ต้อง พูดคำถามดอกได้ แต่พักกันเบิ่งเอาเดี๋ยวเขากระตื้นใช่นะ อืมธรรมดาผู้บ่าวผู้สาวเขาไปไปมามาหาสู่กันคือเฮาเหรอสู่เฮามีแฟนเฮากับไปมาหาสู่กันฮะ ธรรมดาเลย มันเป็นเรื่องไม่แปลกละ ขอบคุณบีบีค่ะ
เป็นยังไงอันนี้คือผี
อยู่ใช่พุ่ม
ไม่ไม่ ธรรมดาค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย อ๋อลิปสติกตอนนี้นะไม่อุ้มดาวอุ้มรักนะ
ตัวนี้นะที่เฮ็ดเกี่ยวก็ใครวะ
อุ้มรักยังมีอยู่ แต่ว่าล็อตนี้หมดไปแล้ว ถ้าล็อตเดิม ต้องเหมือนคนที่กินจับจับจับ จะไปกินหนักช่วงช่วงเย็นแต่ว่าจะกินผักเป็นเลย อืมหน้าเลิกตุยแล้วเห็นไหม เพราะมันไม่บวมแล้วเมื่อวานคุณหมอเกียร์ออกให้แล้วแต่ว่าต้องไปต้องไปผ่าออกเพราะมันห่วน ต้องไปเอาออกแต่คุณหมอบอกว่ามันมันอยู่สี่ในสุดประจำเป็นดอก แต่ว่าสี่ตรงเนี้ยต้องได้ไปใส่ไหม เพราะหน้าไม่เท่ากันไหมมันหน้าเบี้ยวตอนนี้ฟันเต็มตรงนี้ฟันหายไปฟันหายไปตั้งสี่ห้าซี่ ไม่น้องหอดไปนอนเฝ้าบนคิดฮอดหลายแฟนเนาะ เอาทำนองนั่นล่ะ เฝ้าคอยไปเฝ้าพระยตุ้มยูเดินเขากันลากขึ้นมาอีกมาหมันแล้วไม่นอนเฝ้ากันที่บ้านอีก ถ้าไม่หวานหน่อยเดี๋ยวเนี่ยมันซีเรียสกับมันอ่ะ แม่นดารากับคนเราก็เปิดตัวกันแต่ครบๆอยู่ มันก็ฟังเขามากอืม เฝ้าช้าเฝ้าเร็วก็แล้วแต่แต่ละคนนั่นน่ะ แต่สำหรับของเราก็คือเราอยู่ในสายตาเราอยู่ เราก็เฝ้าระวังแต่อะไรที่มันจะอันตรายใช่ไหม อะไรที่อันตรายเรารู้อยู่
หมอลำนั่นน่ะ
ผู้ใดผู้ใดหมานเนี่ย พศเกิดน้องยู่เลยสองห้าห้าศูนย์ คุณพีพีฝันอยู่เขาบอกอยู่ว่าเขาฝัน อืมพอใจ ห้องบนคอนโดฮะ มีคนดู ดูหุ่นข้างหลังดิครับอืมให้ดูในกระจก
แม่คือมันเนี่ยอะไรอยู่วันบ้านหลวงพ่อ
เป็นบ้านแต่ว่า
อืม
เท่าตาเบอร์
เพื่ออย่าง
มันเป็นบ้านคน
ที่ไหนมันร้อน
มานอยู่ค่ะป้าก็ดีแท้ อ๋อ ฉีดน้ำหอมใส่เสื้อล่าสุด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ซองเส้นเวอร์วังเก็บในธนาคารหมดแล้วมันอันตราย จริงเก็บไว้ให้ลูกแล้วค่ะ ใส่กันส่วนน้อย เดี๋ยวนี้มันอันตรายเราอยู่ในที่มันส่วนใหญ่ถ้ากลับบ้านละโอเคอยู่ไว้ใส่ขึ้นบ้านใหม่ทีเดียว ก็เลยเห็นลูกใส่เพชรแล้วมันน่ารักกรุบกริบดีผอมลงเลยแต่งตัวได้เยอะไง ก็เลยเอาสร้อยเพชรตัวเองออกมาใช้ ซื้อไว้นานแล้ว ต้องก็สะสมนะสะสมทุกอย่าง
เออที่ไหนคือว่าอ่าน
ตามรับก็ได้คือเมิดแล้ว ความลับ ว่า
โอเคค่ะแม่อันตรายเดี๋ยวนี้หนูหันมากรุบกริบแล้วแหวนก็เริ่มมาแหวนเพชรเอามาใส่แล้ว สะสมไปเยอะเหมือนกันตอนทำงานได้ตอนเป็นสาวๆไม่ใช่ว่าใครซื้อให้นะ สะสมเอง
เดี๋ยวจากที่ฟังทีเรา ออกทะเลแล้วมันเป็นขั้น
ว่าเมน
จากทุกของ
หนูเอาไว้เบิร์ดอยู่แต่ของลูกฝากธนาคารเลย ที่ลูกซื้อให้ฝากไว้เขาหมดเลย เพราะมันอันตรายไงเดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วมัน
มันน่าจะเกี่ยวกับไพ่ว่าอยู่นี่เนาะ เย็บไพ่ว่ามีอย่างเนี้ยครับเย็บเย็บจังไหนวะ
มัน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 คือแต่มันมันก็คือแค่ว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรับกาแฟมื้อนี้ค่ะจะลองดูเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่ะปลุกได้แล้วจะหกโมงแล้วลูก
อยู่ในสระ
ใส่แบบนี้สวยมีเสน่ห์ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราตัวเล็กลงเราก็ สามารถแต่งได้หลายแนวอะไรเงี้ย
เป็นบ้านเสียใจแล้ว
สวยมากคุณยูสวยมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู
เออแล้วอาจจะเห็นเป็นแบบ
เจอกัน
เป็นเป็นกอกล้วยห่างๆแล้วก็เมียนเป็นสายสิญเป็นอย่างเป็นแนวหวายค่ายเป็นเหล่าขาวเป็นอย่างไฟเออ
มา
ที่สามห้า
แล้วสั่งงานบอกว่าพี่ขันออกไป
นั่นซะบอกจะสู้ มันพากันไปเบิ่งนะมันก็หาบอก มาอยู่ฟ้ามา
เอาว่าไพ่อะไพ่
ปลุกเขาเด้อ มาขึ้นมาอยู่ฟ้า มามาเร็ว บอกฟ้ากับห่วงแม่ สวยค่ะสวยสวย เราจะให้พวกคุณเจอคุณพีพีเฉยๆก็เลยไลฟ์ต่อ เขายังไม่ตื่นทำไมไม่ปลุกเขาเนี่ย สวัสดีค่ะ เอาเลิกคุยแล้วยังแม่แม่ก็อยากรู้
ใช่
อืม
อ่าพรุ่งนี้วันที่สองเนาะแม่เนาะ
มา มานี่แล้วอ่ะ
เออมี
จะหกโมงแล้ว
ของแม่
อย่าง
จะหกโมงแล้วลูก
กินอะไรก่อนกินอะไร
แล้วก็มีเย็น
เดี๋ยวตะกร้าจะไม่แตกนะแม่แม่บอก <laughs> เร็วเข้า
โอเคได้แม่ของหนู
ตามไปนะคะแม่แม่ตามไปนะสวยค่ะสวยลูกสาวสวยมาก
อืมอืม
เจียมตัวจิ้มนะคะจิ้ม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 
มา
อย่า อย่าให้เสียซื้อ อย่าให้เสียซื้อเด้อบ้านพี่ยูเด้อตามลูกๆไปเพื่อจะลูกเราจะได้มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ บอกค่ะมีมีแต่น้องที่มีงานต่อ มื้อนี้เพิ่นน่าจะพักมั้งมื้อนึงบ่
แต่พ่อหมูฉันมันไอ้มันว่า
สวัสดีน้องเมย์ค่ะสวัสดีนะคะ
แต่ว่าบ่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 รีดู
บ่สนจริง
แต่พี่พีมาอยู่แบบโชว์คนเดียวเนาะ
ยังไม่ได้แต่งค่ะยังไม่ได้แต่งยังน้องยูยังแต่งยังไม่เสร็จ
อันแม่ลงก่อน พี่หลี
ยังไม่แต่งนะคะ
แม่
เพราะอยากเห็นพี่ๆ
เอา
เพื่อจะได้จิ้มตะกร้าว่าซั่น ปลูกรถมาเห็นพี่ๆ